สวัสดีค่ะ มื้อนี้เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องค่ะธิดาพรแวะมาถ้ำมณีจันทคารค่ะอยู่บ้านนาคคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ มื้อนี้มาพร้อมทั้งทีมงานอ่าปาเล่นผ้ามวลคิงแฟนเพจเฟนแฟนเพจค่ะ แล้วก็เฟซซี่แฟนเพจค่ะมากันหลายคนค่ะ พี่น้องเขามาในถ้ำโอ้ยอันนี้คือถ้ำจำลองค่ะ จำลองเหมือนจริงเพราะว่าผู้เพิ่นสร้างนี่เพิ่นได้เสียชีวิตแล้วแล้วกะเพิ่นกะนิมิตฝันเห็นว่าเพิ่นได้ย่าง ได้เดินลงไปอยู่ในถ้ำของพญานาคอีหลี เพิ่นก็เลยขึ้นมาสร้าง ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ได้เบิ่งรูปลักษณ์ลักษณะถ้ำ เออตามนิมิตของเพิ่นนี่ล่ะค่ะ ธิดาพรมาขอพรปู่ย่าอยู่นี่ล่ะ ขอโชคขอลาภของานปังค่ะ แต่ว่าเขามาในถ้ำนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยมีความรู้สึกว่าข่อยได้ย่างลงไปในใต้ถ้ำอีหลี โลดคือจังโอ้ย ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะอันนี้น้องกิ้งเพิ่นกำลังขอพรเสี่ยงหินค่ะ เราก็สิขอว่าให้เรา เพจเราดังๆปังๆแล้วเนาะสำหรับผู้มักเสี่ยงโชคว้า เดี๋ยวธิดาพรสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งห้องโถงที่สองค่ะ เบิ่งความงามของถ้ำก่อนเฮ็ดเสมือนจริงเลยค่ะคืออีหลีคือคักคือแน่ อันนี้คือ อ่าเพิ่นเอิ้นว่า อ่าถ้ำสมบัติค่ะ เขาไปลอดใต้ท้องถ้ำขอสมบัตินำปู่นำย่าธิดาพรก็ขอเดะค่ะ เขาไปลอด แล้วก็ไปทานปัจจัยนำเพิ่นของานค่ะ พี่น้องเชื่อบ่ว่าธิดาพรนี่ของานปู่ย่าหลังจากกลับออกจากถ้ำแล้ว มีงานจากเขามาสองงาน จริงๆค่ะ บัดที่นี่ ก่อนที่จะเข้ามาบ้านดุงนี่เบิ่งธิดาพรขนลุกค่ะพี่น้อง ขนลุกอีหลี สองสองงาน เข้ามาอีกมื้อนี้ นี่ซ้ำให้พี่น้องฟังล่ะ มีงานหนึ่งเจ้าภาพโทรมาเลยก่อนที่จะถึงบ้านนาคคำชะโนดก่อนจะถึงถ้ำนี่เพิ่นว่า เพิ่นโอนเงินมาเลยว่าแม่สิจ้างโดยที่บ่ถามรายละเอียดอิหยังคือว่าแม่จะจ้างเด้อล่ะบอกแต่บ้านแล้วก็ แจ้งที่อยู่ แล้วก็โอนเงินมัดจำเลยค่ะผู้ที่จ้างนี่บ่ยากเลยเพิ่นว่าเฮาว่าจั่งซั้นเพิ่นก็ตกลงเอาเบิ่ง ขนขนคิงข่อยลุกซาบซาบอีหลีค่ะพี่น้องมายามใดนี่มีความรู้สึกว่าคันขนคิงลุกนี่โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ บอกบ่ได้ค่ะคือให้เบิ่งให้เบิ่งแล้วก็ คือต้องมาสัมผัสด้วยตัวเราเองค่ะถึงจะรู้ให้ธิดาพร รู้บ่ว่าพี่น้องธิดาพรขอหยัง ขอให้ธิดาพรได้งานได้เงิน ขอให้ นี่ล่ะผู้ขาได้จับเงินแสนคือเพิ่นเด้อเงินเดือนแสนเด้อ บ่ได้หลายดอกข้อยได้จับเงินหมื่นข้อยก็ดีใจแต่ว่า สิ่งที่ข้อยขอมื้อนี้ขอขอจับเงินเดือนแสนคือเพิ่น คันผู้ขาขอ ได้อีหลีขอให้ผู้ขายกขึ้นเหนือหัวโอ้ยแสดงว่าข้อยสิได้อีหลี งามคักอีหลีค่ะพี่น้อง ไม่เชื่อค่ะคันผู้ใดบ่เชื่อต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเอง สัมผัสกับตัวเองเท่านั้นค่ะ ถึงจะฮู้งามอลังการตระการตา หลับตาลงนี่ธิดาพรสามารถเว้าได้เลยว่า ไปไสไปตรงใดแน่ อันนี้คือปากถ้ำค่ะ ก่อนอันนี้ธิดาพรทายให้เบิ่งจะเป็นทางออก เขามาห้องโถงที่สองค่ะ สวยสดงดงามเหมือนอยู่ในถ้ำจริงๆ มีลูกแก้วใหญ่อ่าพร้อมทั้งทีมงาน มานำกันม่วนซื่นโฮแซวค่ะพี่น้องเนี่ยหลายคนธิดาพรมาบ่แม่นมาผู้เดียวมาพร้อมทั้งทีมงาน ตรงนี้จะเป็นอ่าจะเป็นลูกแก้ว ให้เฮาได้ชมความงามของเพิ่นสามารถจับต้องได้ค่ะ สามารถบูชาไปเป็นของที่ระลึกได้จะมีอยู่ด้านหน้าของถ้ำแต่หนึ่งซอยเพิ่นเฮ็ดซอยเพิ่นสร้างค่ะพี่น้อง ซอยสืบสานซอยสืบทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานเฮาได้เบิ่งลูกแก้วใหญ่ค่ะ ขอพรศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้อง อืมธิดาพรสิค่อยๆถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก แย่งกล้องไปมุมใดนี่ก็มีแต่ความงาม อันนี้จะเป็นอีกทางมุมหนึ่งที่เพิ่นติดไฟไว้ให้ ด้านหลังนี่เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เด้ค่ะพี่น้องบ้านแล้วธิดาพรย่างเข้ามาในถ้ำอันนี้คือปล่องออกค่ะปล่องออกในเฮากะตอนออกนี่เฮาให้เฮาลอดปล่องนี่ปล่องเห็นบ่ค่ะกลมๆเนี่ยคุณผู้ขาก็ขอพรซะนะว่า มีแนวใดก็เป็นตาเป็นตาอ่อนซ้อนค่ะบัดนี้ก็ย่างเข้าไปแล้วก็สิหายเข้าไปในถ้ำเด้อผู้ขาบัดนี้สิเห็น